ข้างนอกร้อนมากเลยอะ จิ๋วจิ๋วเนี่ยจิ๋วจิ๋ว ตัวนี้น่ารักมาก อันนี้คือไซส์พ่อเขาเลยนะ พ่อเขาจะแบบตัวสั้นป้อมๆ หน้าสั้นๆ ไม่ได้สีพ่อสักตัวนะคะ
นี
ชุด่นี้
เอาจิ๋วจิ๋วมานี่
เจ็ดตัว
จิ๋วจิ๋วห้ามไปนี่นะ
สี่ตัวนี้พ่ออีกพ่อหนึ่งนะคะเนี่ย อันนี้ กับอันนี้ อันนี้อีกพ่อหนึ่งค่ะ สี่ตัวนี้
ไปลูกไปลูกนี่
อันนี้ได้พ่อนะคะ อันนี้พ่อหนึ่ง หกตัวนั้น เจ็ดตัวนี้อีกพ่อหนึ่ง สี่ตัวนี้พ่อหนึ่งค่ะ สองพ่อสองแม่ อ้า ล้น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 
หนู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 
เนี่ย พ่อนี้เขาจะแบบตัวเล็กๆ ตัวสั้นๆ ป้อมๆนะคะ เหมือนพ่อเขา ได้ไซส์พ่อเขา หน้าสั้นๆ ตัวป้อมๆ ฮอลแลนด์ลอปพันธุ์แท้นะคะ สี่ตัวนี้คุณแม่เขาเป็นตาสีฟ้านะคะ ไม่ ไม่ได้ตาแม่สักตัวค่ะ